มีของเล่นเยอะๆตรงนี้เลย
อืม แล้วยูชอบไปแฟชั่นหรือว่าไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ในด้านบนมีอะไรบ้าง
เซ็นทรัลเวิลด์ที่ลูกไปเล่นกับพี่ซุงอ่ะ พี่ตีด้วย
มีอะไรบ้างอ่ะ
ที่วันนั้นน่ะ
ที่หาแบบนี้ไม่เจอชีต้องไปแฟชั่น
อืม แล้วแฟชั่นหามามิเจอเหรอคะ ไอ้เวลาที่เซ็นทรัลเวิลด์มามิไปไหนอ่ะ
มันข้างในไหนรู้อ่ะ
อืม ยูชอบกรุงเทพหรือชอบทุ่งสงคะ
เธอว่าอร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะ เออ ฉันก็ว่า เธอว่าอร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะ เออ ฉันก็ว่า
ดูดีๆนะคะ
ไหนยูป้อนเองเหรอ กินยาเหรอคะลูก นี่น้องป้อนเองแบบนี้เลยเหรอ อีกนิดนึงค่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ ไหนกินน้ำหน่อยค่ะลูก อุ้ยทุกคน ยูจินอัปเกรดแล้วนะ ป้อนยากินเองเลยเหรอคะ ไหนทำเยี่ยมให้แม่ดูก่อน ยาอะไรไหมคะ
อร่อย
ทำไมน้องต้องกินยาน้องบอกก่อน
ต้องกินเอง
น้องกินเองเพราะว่าน้องเป็นอะไรคะ
เป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วน้องจะหายไหม กินยาหายไหม
หาย
เย้ ยิ้มหวานทีนึง รักลูกนะคะ ยูทำอะไรคะลูก
ดูดีๆนะคะ
ไหนเหรอคะลูก นี่น้องป้อนเองแบบนี้เลยเหรอ อีกนิดนึงค่ะ อุ้ยเก่งอ่ะ ไหนกินน้ำหน่อยค่ะลูก
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม บอกเลยว่าเหนื่อยแค่ตาย ถ้าถามว่าเคยท้อไหม บอกเลยว่าเคย หลายครั้ง ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม บอกเลยว่าเหนื่อยแค่ตาย ถ้าถามว่าเคยท้อไหม บอกเลยว่าเคย หลายครั้ง ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม บอกเลยว่าเหนื่อย